สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของการหาแรงลัพธ์นะครับโดยวิธีการเขียนเวกเตอร์ของแรงนะครับหลังจากที่เราแนะนำแรงต่างๆไปแล้วนะครับ
ครับ
มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้นะครับนะข้อแรกครับก็คืออธิบายความหมายของแรงลัพธ์ และแสดงการหาแรงลัพธ์โดยใช้วิธีการเขียนเวกเตอร์ของแรงแบบหางต่อหัวนะครับวิธีสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานของแรงนะครับ อันที่สองคือทดลอง นะครับทดลองหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงโดยแรงนั้นก็คือทำมุมต่อกันนะครับนักเรียนก็สงสัยว่ากำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแล้วจะทำการทดลองยังไงเดี๋ยวคุณครู
ครับ
ธนรัตน์จะส่งไปให้นะครับเรามี VE นะครับทีนี้มาดูตัว เรื่องราวก่อนก็คือก่อนที่จะทำกิจกรรมนะครับเรามีคำถามที่ฝากให้นักเรียนลองไปคิดนะครับแล้วดูว่าตอนท้ายกิจกรรมหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วตอบได้ไหมนะครับก็คือการเขียนเวกเตอร์ของแรงนะครับ ไม่ต้องกำหนดทิศทางใช่หรือไม่นะครับอันนี้คือเก็บคำถามนี้ไว้นะครับเนี่ย กิจกรรมของการหาแรงลัพธ์ก็คือเป็นกิจกรรมทดลองเรื่องการหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงที่ทำมุมต่อกันนะครับจุดประสงค์ครับ จุดประสงค์ก็คือหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์นะครับ ของแรงสองแรงที่ทำมุมต่อกัน นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ร่วมแสดงนะครับก็มีกระดาษแข็ง1ชุดนะครับแล้วก็มีเครื่องชั่งสปริง3อันนะครับมีเชือกเบา3เส้นนะครับแล้วก็มี C-clamp หรือตัวยึด3อันนะครับ เรามาดูการทดลองทำกิจกรรมนี้จากวิทยานี้เลยครับ
การทดลองนี้นะครับ การหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์นะครับ เราจะมาศึกษาว่า ถ้าเราออกแรงสองแรงนะครับ ที่กระทำต่อกันเป็นมุมมุมหนึ่งนะครับเราจะดูว่าแรงลัพธ์ที่เกิดจากแรงสองแรงนี้นะครับ จะมี ขนาดเท่าใดและก็ทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ การทดลองนี้นะครับเราจะใช้เครื่องชั่งสปริง3ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำ ตัวที่ใช้ยึดนะครับ เครื่องชั่งสปริงนะครับ3ตัวเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเชือกนะครับ โดยปลาย ด้านแรกนะครับ จะผูก ปลายทั้ง3ไว้ด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนปลายอีกแต่ละปลายนะครับ จะทำเป็นบ่วงนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้คล้องกับตัวเครื่องชั่งสปริงนะครับ พี่โลครับ
ครับ
เริ่มเลยครับพี่ เราก็จะคล้องตัวเครื่องชั่งสปริงนะครับ เข้าที่บ่วงแต่ละด้านนะครับ แต่ละปลายนะครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ การทดลองนี้นะครับ จะศึกษาความสัมพันธ์นะครับ ของแรงสองแรงนะครับ ที่กระทำกันนะครับ โดยจะทำการเปลี่ยนมุมนะครับ ซึ่งมุมที่เราจะใช้จะมี 0 45 แล้วก็ 90 นะครับ ตามลำดับ แต่ที่เราจะทำวันนี้
ครับ
เราจะทำมุม 45 ก่อน นะครับ
นะครับ
ก็เริ่มเลยครับพี่โลเดี๋ยวผมจะออกแรงดึงนะครับ
เดี๋ยวขอติด
ได้ครับ เราก็ประมาณก่อนนะครับ
สเทปนะครับ
ว่าจะอยู่ช่วงไหนไม่ใช่ขยับแบบนี้แล้วก็กระดาษอยู่ตรงนี้นะครับ
จะได้ไม่เลื่อนนะครับนี้
ก็ประมาณตรงนี้ครับ ติดนะครับ เพื่อที่ เวลาเราจะสร้างเวกเตอร์เนี่ย กระดาษข้างล่างจะได้ไม่เลื่อนนะครับ ไม่ขยับครับ เดี๋ยวผมออกแรงดึงประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่โลนะครับ เป็นคนอ่าน
ครับ อ่า
ตอนนี้พี่โลก็กำลังจุดนะครับ ตามแนวแรงนะครับ
ครับ
ของเครื่องชั่งสปริงแต่ละตัวนะครับ
อันนี้ให้เป็น F1 นะครับ
ครับ
เท่ากับ 4.5 นิวตันครับ
ครับผม
อันนี้เป็น F2 นะครับ อ่านได้
เท่าไหร่ครับ
4.0 นิวตันครับ
ครับ
อีกข้างหนึ่งนะครับ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้อ่านได้ 7.6 นะครับนิวตัน
ครับ ตัวนี้ก็เป็น F3 นะครับพี่โลครับผม
โอเค
ทีนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในการทำการทดลองนี้นะครับ เราจะไม่ยกเครื่องชั่งสปริงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แนวแรงทั้ง3นะครับ ที่เราทำการทดลองครั้งนี้นะครับ ต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับผม ก็ทีเนี้ย เราจะทำการ สร้างเวกเตอร์นะครับ เพื่อแทน ทิศแล้วก็ขนาดของแรงนะครับ โดยอัตราส่วนนะครับ เราจะให้ เท่ากับ1เซนติเมตรต่อ1นิวตันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ พี่โลเดี๋ยวขอตัวปากกาแดงอีกด้ามครับ ตัวนี้ก็คือ F1 นะครับ 4.5 นิวตันนะครับก็คือ 4.5 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่หัวลูกศรไป ถัดมานะครับ 4.0 นะครับก็คือ F2 นะครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ F2 นะครับ พี่โลครับต่อไปเลยครับ ทีนี้นะครับเราจะหาแรงลัพธ์นะครับระหว่างแรง2แรงนี้นะครับก็คือแรง F1 นะครับกับแรง F2 นะครับ เราจะทำไงต่อพี่โล
เราต้องวัดมุมระหว่าง F1 กับ F2 ที่ได้กระทำต่อกันก่อนครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะอ่านได้ 40 ประมาณ 46 องศานะครับ
ประมาณ 46 นะครับ ครับ
ทีนี้ทำไงต่อครับ
การรวมเวกเตอร์นะครับเราจะรวมแบบ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เราก็จะวัดนะครับมุมประมาณ 46 องศานะครับเราก็จะจุดไว้นะครับ จะประมาณตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ลากจากตำแหน่งนะครับปลายนะครับขออีกสีนึงครับพี่โลจะได้ไม่สับสนนะครับ ความยาวนะครับก็จะเท่ากับ 4.0 เซนติเมตรนะครับ จะประมาณตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะต่อด้านนี้มานะครับซึ่งความยาวประมาณ 4.5 นะครับ
แล้วเวกเตอร์ลัพธ์หายังไงครับเนี่ย
เวกเตอร์ลัพธ์นะครับก็คือตำแหน่งนะครับ จากตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับผมจะลากเส้นเป็นเส้นสีดำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดขนาดดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะครับพี่โล ตัวนี้ผมอ่านได้ประมาณ 7.8 นะครับ ตัวนี้ผมขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขนาดของ F1 บวก F2 นะครับ เท่ากับนะครับ 7.8 นิวตันนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้นำตัวเวกเตอร์นะครับที่เราสร้างบนกระดาษนะครับมาขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ เขียน F1 F2 แล้วก็รวมนะครับเวกเตอร์ F1 กับ F2 นะครับ ซึ่งได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ R เวกเตอร์นี้นะครับ พี่โลครับ
ครับ ก็จะเห็นว่านะครับไอค่าเวกเตอร์ r ตัวนี้นะครับมีค่าไม่เท่ากับการเอาตัว f1 นะครับมาบวกกับ f2 เลยนะครับก็คือถ้าเราเอา f1 เอาขนาดของ f1 นะครับบวกกับขนาดของ f2 โดยที่ไม่รวมแบบเวกเตอร์เนี่ยค่าที่ได้นะครับจะมีค่าเท่ากับ 8.5 นิวตันนะครับซึ่ง ก็จะเห็นว่ามีค่าแตกต่างกับการรวมแบบเวกเตอร์ที่ถูกต้องนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวกเตอร์ R ที่ได้นะครับพี่โลสังเกตนะครับ จะมีขนาดใกล้เคียงกับเวกเตอร์ F3
ครับ
ที่เราอ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงนะครับ
ครับผม
แต่ข้อแตกต่างก็คืออะไรครับพี่
อ๋อทิศทางของเวกเตอร์ครับสังเกตนะครับเวกเตอร์จะมีทั้งขนาดและทิศทางไอตัวเวกเตอร์ลัพธ์ของเราเนี่ยมีค่า 7.8 มีทิศมาทางด้านนี้ แต่ว่าเวกเตอร์ F3 นะครับมีค่า 7.6 จะมีทิศทางตรงกันข้ามครับ
ครับ ก็สำหรับมุมที่เหลือนะครับ0องศากับ90องศาวิธีการทดลองนะครับก็เช่นเดียวกับมุม45นะครับ ก็ ฝากน้องๆนะครับ ทำกันด้วยนะครับผม ตอนนี้นักเรียนน่าจะดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูว่าหน้าตาของโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะเหมือนกับการทดลองจริงที่ได้ดูใน VTR ไปนะครับก็คือ เราจะออกแรงนะครับดึงเครื่องชั่งสปริงนะครับ ผมจะให้ตัวนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงตัวที่1นะครับ
แทนแรง F1 หรือแทนแรงที่เป็นแรง1นะฮะ
ครับ
นะ
ตัวนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงตัวที่2 นะครับแรง
ก็แทนด้วยแรง F2
F2 ใช่ครับแล้วก็
นะฮะ มุมระหว่างตาชั่ง2อันนี้คืออะไรครับมุมระหว่างตาชั่ง2อันนี้คือเป็นมุมระหว่าง
ด้านนี้
F1 กับ F2
ครับผม
นะฮะที่กระทำกันนะครับ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงตัวที่3ก็ แรงดึงฝั่งนี้ก็จะแทนแรง F3 นะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราออกแรงดึงก่อนนะครับ ให้สปริงออกแรงดึงนะครับแล้วก็ทำมุม หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับปรับจุดสังเกตนะครับ อันดับแรกนะครับ ปรับจุดสังเกตจากนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ สร้างเวกเตอร์แทนแรงนะครับก็คือเราจะกำหนดอัตราส่วนนะครับก็คือ1นิวตันต่อ1เซนติเมตร ทีนี้มาดูสิ่งที่เราต้องบันทึกนะครับ
คุณครูธนรัตน์แนะนำปุ่มต่างๆให้นักเรียนนิดนึงเผื่อเป็นการทำครั้งแรกของนักเรียนนะครับ
อ๋อได้ครับ
เนี่ย
ก็คือปุ่มนี้นะครับก็คือการเลือกมุมมองปกตินะครับ ในการ ออกแรงดึงนะครับ ปรับเลื่อน หมุนมุมมองนะครับ ถัดมานะครับปุ่มที่2นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มซ่อนเจ้าเครื่องชั่งสปริงนะครับ
โอเคครับ
ถ้ากดไปปุ๊บเครื่องชั่งอะไรก็จะหายไป
เพื่อที่ใช้ในการวาดรูปนะครับ
ครับผมถัดมาก็จะเป็นยางลบแล้วก็ดินสอนะครับ
โอเคครับ
ก็ใช้ในการสร้างเวกเตอร์นะครับ
ครับ
มาดูสิ่งที่เราต้องบันทึกนะครับ ก็จะมีขนาดของแรงนะครับ F1 ขนาดของแรง F2 ผลรวมนะครับ ขนาดของแรง F1 F2 ขนาดของผลรวมของแรงทั้งสองก็คือขนาดของ F1 บวกกับ F2
บวกกันก่อนแล้วค่อยมาหาขนาดนะครับ
ครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ ขนาดของแรงที่สมดุลอยู่ กับแนวแรงทั้งสองนะครับ
ก็คือ F3
ครับ
นะครับ
เรามาดู อ่านค่าน้ำหนักก่อนครับว่าเท่าไหร่ไม่ใช่ค่าน้ำหนักครับ ขนาดของแรงครับอาจารย์
ขนาดของแรง
ครับ ก็ตัวแรกนะครับ ผมอ่านได้ประมาณ 4.7 นะครับ ผมก็จะบันทึกในตารางบันทึกผลครับ
ในหน่วยของนิวตัน
ครับ 4.7
นะครับก็คือตาชั่งสปริงตัวที่ 1 แทนด้วย F1 นะครับ
ครับ
ก็เป็น 4.7 นิวตันนะครับ
4.70 นิวตัน ครับ ถัดมาเครื่องชั่งสปริงตัวที่2นะครับ
ซึ่งแทนด้วย F2
ผมอ่านค่าได้
นะครับ
3.2 นะครับ ประมาณ 3.20 นิวตันนะครับ ถัดมาผลรวมก็คือ ขนาดก็คือใช้2ช่องนี้นะครับบวกกันได้เลย
ก็เอาสองช่องนี้มาบวกกันเลยนะครับ
นะครับ ก็จะได้เป็น 7.90 นะครับ ทีนี้ถัดมาขนาดของผลรวมเนี่ย ตัวเนี้ยเราต้องรวม แรงนะครับ
โดยใช้การเขียนรูป
ครับ
นะตามที่เป็นจุดประสงค์ของหัวข้อนี้นะครับ
ครับ ทีนี้ในการทดลองนี้เนี่ยการรวมเวกเตอร์จะมี2แบบ แบบแรกก็คือรวมแบบหางต่อหัว
ครับ
แล้วก็แบบที่2คือรวมแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาสร้างเวกเตอร์แทนแรงกันก่อนนะครับ ก็เครื่องชั่งสปริงตัวที่1นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราอ่าน ขนาดของแรงดึงไปแล้วก็คือ 4.7 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเวกเตอร์นะครับ ตามแนวแรงนี้ที่มีความยาว 4.7 เซนติเมตรนะครับ เราก็ลากไม้บรรทัดมานะครับ
อันนี้คือกำลังสร้างแรง F1
ครับ ปรับตามแนวแรงนะครับ F1 นะครับ
วิธีการหมุนไม้บรรทัดนี้ใช้ทำอะไรทำยังไงนะครับ
ใช้ตัวลูกกลิ้งตรงกลางของเมาส์ครับในการ
ลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งกลางเมาส์นะครับ
หมุนปรับไม้บรรทัดนะครับ ถัดมาเรามาคลิกเลือกที่ดินสอนะครับ จากนั้นนะครับสร้างเวกเตอร์นะครับขนาด 4.7
ก็คือความยาว1เซนติเมตรให้เท่ากับ1 นิวตันนะครับก็คือ
ครับ ตรงนี้คือ 4.7
4.7 เซนติเมตร
ครับ
นะครับ
คลิกดินสอ ถัดมานะครับ เวกเตอร์ F2 นะครับ
มุมระหว่างตาชั่งสปริง2อันนี้ก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์ทั้งสอง
ครับผม
นะครับ
เราต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ามันคลาดเคลื่อนไป นิดหน่อยเนี่ย
มันก็เกิดความคลาดเคลื่อนในเรื่องราวของตัวการคำนวณหรือทฤษฎีและการทดลองนะครับ
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ก็คือ 3.2 นะครับ
เป็น 3.2 เซนติเมตรนะ
ใช่ครับ
มีขนาดเท่ากับ 3.2 นิวตัน
ทีนี้ก็จะมาในส่วนของ การรวมเวกเตอร์ครับอาจารย์ทีนี้ อย่างที่บอก ไปนะครับ เราจะรวมด้วย 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ
อันแรกคือหัวต่อหาง
ใช่ครับ ก็คือรวมแบบหางต่อหัวก็คือ นำเวกเตอร์ F2 มาต่อที่หัวของเวกเตอร์ F1
ครับ
นะครับ
โดยขนาดและทิศทางเนี่ยต้องเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ แบบนักเรียนทำก็คือต้องยกไม้บรรทัดมาโดยไม่ให้เปลี่ยนมุมนะครับ
ใช่ครับ หยิบมาวาง
หยิบมาวาง
ครับ จากนั้นก็สร้างมา 3.2 นะครับ จากนั้น ผลรวมของ เวกเตอร์ F1 บวก F2 คือลากจากหางของเวกเตอร์ F1 มาที่หัวของเวกเตอร์ F2
F2 ครับ
นะครับ
พอลากแล้วเราได้ขนาดของ
ใช่ครับ
ผลรวมประมาณ 6 จุดเท่าไหร่ครับ
จากนั้นเราก็วัดความยาวของเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ ตัวนี้ได้ประมาณ 6.6 นะครับเซนติเมตรนะครับ
ประมาณ 6.6 เซนติเมตร
ผมก็จะบันทึกไป
เพราะในช่องนี้ก็คือกลายเป็น 6.6 นิวตัน
6.60 ครับนิวตัน
นะครับ นิวตัน
ถัดมาขนาดของแรงที่สมดุล ก็คือ แรงนี้นะครับ ก็คือจากเครื่องชั่งสปริงตัวที่ 3 หรือแรง F3 นั่นเองนะครับ
F3 นั่นเอง
เราก็มาดูนะครับว่าเครื่องชั่งสปริงตัวที่
นะครับ
3 อ่านค่าได้เท่าไหร่ ก็ประมาณ 6.6 นิวตันนะครับ
ก็คือใน VE มีจุดเด่นนะครับก็คือตาชั่งเนี่ยยังคงรอให้เราอ่านอยู่นะครับก็คือเรามาใส่ได้
ครับ 6.6 ตัวนี้ก็คือวิธีการรวมแบบ หางต่อหัวนะครับ
โดยเวกเตอร์ทำมุมกัน2แรงนะฮะ
ครับ ถัดมาอีกวิธีหนึ่งก็คือรวมแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ
สรุปตรงนี้คือว่าตาชั่งสปริงอันที่3เนี่ยจะมีขนาดของแรงเท่ากับผลลัพธ์ของ F1 บวก F2
ครับ
แต่ทิศทางมันตรงข้ามกัน
ครับ
นะทิศทางตรงข้ามกันนะครับ
ถัดมาอีก วิธีหนึ่งในการรวมก็คือรวมแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็ผมก็จะ สร้างเวกเตอร์ F1 นะครับ ออกมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอาจารย์ ความยาวก็คือ 4.7 นะครับ ถัดมามาสร้างเวกเตอร์ F2 นะครับ ก็คือทำลักษณะคล้ายเดิมนะครับ
แต่สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน
ใช่ครับ ได้แนวแรงแล้วก็เดี๋ยวผมมาสร้าง ตรงนี้นะครับเพิ่ม การสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือเรามา หยิบตัว เวกเตอร์ตัวนี้นะครับมาต่อขนานกัน
เวกเตอร์นี้มาต่อขนานกัน นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมสร้างตัวนี้ใหม่อีกทีครับอาจารย์มันเลื่อนมาหน่อย แล้วก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ
ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานออกมานะครับ
ครับผม
ผลรวมของแรงก็คือเส้นทแยงมุมใช่ไหมครับ
ครับเส้นทแยงมุมตรงนี้นะครับ
เส้นทแยงมุมนะครับ
ครับ ก็จะประมาณ 6.6 เหมือนกันนะครับ
นะครับ
ก็ตัวนี้ก็คือวิธีการ
หาแรงลัพธ์ของแรง
หาแรงลัพธ์นะครับด้วยวิธีการ2วิธีก็คือแบบหางต่อหัวแล้วก็ การสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนาน
นะครับ
ครับผม
ของแรงสองแรงที่ทำมุมต่อกัน
ครับ
ใน VE เนี่ยเรามีการกำหนดให้ใช้มุม3ค่า
ใช่ครับ
เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนไปทำให้ครบ
ครับผม
นะทั้ง3 มุมนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ ลองดูว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับทีนี้มาดูข้อสรุปครับ
ครับ ครับ
เรามาดูผลสรุปจากการที่ทำกิจกรรมไปทั้งการทดลองจริงใน VTR แล้วก็ที่คุณครูธนรัตน์นำพวกเรา ในการทำ BTR ในการทำ VE นะครับในการทำ VE ก็คือการหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงนะครับที่ทำมุมต่อกันก็คือมี FA กับ FB นะครับ นะอันแรกก็คือเรามาเขียนนะครับ F ซึ่งมีค่าเท่ากับ FA บวก FB หรือ FB บวก FA ก่อนก็ได้นะครับก็คือมีกฎการสลับที่นะครับ อันแรกก็คือเขียนสามเหลี่ยมนะครับก็คือมี FB แล้วไปหางต่อหัวกับ FA ผลลัพธ์ก็คือ F ตัวนี้นะครับหรือจะเอารูปด้านล่างนี้ก็ได้ก็คือ
ครับ
FA บวก FE ก็คือ F นะครับ
ก็คือการรวมแบบหางต่อหัวนั่นเองนะครับ
หางต่อหัวนะครับนะฮะ
ครับ
อีกอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือรูปนี้นะครับก็คือเอาสองอันนี้มาต่อกันนะครับแล้วเสร็จแล้วก็คือสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานผลลัพธ์ก็คือตัวเส้นทแยงมุมนะครับสิ่งสำคัญคือนักเรียนต้องไปทำการทดลองนี้นะครับแล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์เพื่อทำให้เกิดทักษะจากการทดลองจริงๆนะครับนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่ฝากนักเรียนไปทำ VE ครับเพื่อทำให้ตัวเองเกิดทักษะจากการทดลองครับ